อันนี้ก็จะเป็นห้าอย่างเหมือนกัน
มีห้าอย่างเลยนะครับ
ครับ
มีกุ้งนะ
กุ้งสามนะครับ
กุ้งสาม
ก็หอยแครงสอง
หอยแครงสองนะครับ น้ำยำ
ยำยี่สิบบาทเลยจ้า
ปลาร้านะครับ
ทำพอยังครับ
หนึ่งร้อยบาทนะครับ โอเคขอบคุณครับผม สวัสดีนะครับตลอนถ่ายคลิป YouTube นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน ยำตำทุกเมนูยี่สิบบาทนะครับ ตลาดนัดสตาร์ไนท์บาซ่านะครับ ร้านนี้จะอยู่ที่ซอยห้านะครับทุกคนนะครับเดี๋ยว เราไปดูด้านในกันนะครับตอนนี้ ลูกค้ายืนรอเต็มหน้าร้านเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับ
ยำยี่สิบบาททุกเมนูเลยครับ
เดี๋ยวให้ดูเมนูทางร้านนะครับ
ค้าด้านหลังออเดอร์ไว้ยังครับ
ลูกค้ามาถึงก็มาออเดอร์ที่หน้าร้านนะครับทุกคนนะครับ มี ปลาร้าแล้วก็ไม่ปลาร้าแล้วก็ลูกค้าระบุได้เลยนะครับ เมนูทุกอย่างนะฮะยี่สิบบาทนะครับ
น้ำยำขวดละสามสิบห้าจ้ะ เอาเป็นปลาร้าหรือไม่ปลาร้าดีครับ ไม่ปลาร้าเนาะ
ร้านนี้ขายดีนะทุกคนนะครับ
หนูมีเหรียญให้หน่อยเนาะ
นี่ก็จะเป็นน้ำยำนะครับ มีน้ำยำขายด้วยนะฮะ
อ่าขวดละสามสิบห้าบาทจ้าหนูเอาตังทอนห้าบาท
ขวดละสามสิบห้าบาทนะฮะ
เหรียญทอนให้พี่เขานะ
ก็เป็น
อันนี้ของคุณใหม่แล้วนะครับ
วัตถุดิบทางร้านนะทุกคนนะครับ ก็จะมี
ครับร้อยหนึ่งพอดีนะครับขอบคุณครับ
ปูม้านะครับมีปลาหมึกมีกุ้งนะครับ มีหมูยอนะฮะมีเล็บมือนางนะ หอยแครงนะครับ
อันนี้ของ
คืออย่างละยี่สิบบาทใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้าสองอย่างก็สี่สิบอย่างเงี้ยใช่ไหมอ๋อครับผม
ใช่ครับอันนี้จะเป็นห้าอย่าง
ครับผมห้าอย่างก็
ถ้าเป็นห้าอย่างเราจะใส่เป็นถังเหมือนที่น้องถือครับ
อ๋อครับผม ถ้าห้าอย่างนี้ก็ใส่เป็นถังให้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผม
อย่างที่ลูกค้าด้านหลังถือเลยอันนี้ของลูกค้ารอของคนชื่อวาใช่ไหมครับจ้า
ครับ ไอตัวที่กำลังจะทำอยู่เป็นอะไรนะครับ
อ่าเป็นยำเนี่ยครับน้องสั่งมาทั้งหมดห้าอย่าง
อ่า ห้าอย่างนะฮะทุกคนนะครับ
ครับผมก็จะใส่เป็นถังให้
หนึ่งหนึ่งร้อยบาทใส่ถังให้นะครับ
ครับผม
น้ำยำนี่คือมีสองแบบใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีปลาร้ากับไม่ปลาร้านะ
อ่าครับผม อันนี้เป็นอะไรครับตัวนี้
อันนี้เป็นปลาร้าจ้ะ
อันนี้เป็นปลาร้านะฮะตัวนี้ก็จะเป็นอ่าซีฟู้ดเนาะ
ครับผม
ครับผม
ยำหนูได้หรือยังคะ
ชื่อ
แป้งค่ะ
แป้งเนาะ แป้งเรียบร้อยจ้า
เท่าไหร่คะ
ร้อยหนึ่งพอดีจ้ะ
อ๋อนี่นะครับแบบนี้ใช่ไหมครับที่ใส่ถังให้แบบนี้เลยนะฮะหนึ่งร้อยบาท
โอนนะคะ
ครับผมสแกนด้านหน้าเลยครับโอนเห็นไหมด้านบน จ้ะ อาสั่งไว้หรือยังครับ
ร้านนี้น่าสนใจเลยนะทุกคนนะครับลูกค้ารุมเลยนะครับ นี่นะฮะ ถ้าหนึ่งร้อยบาทนะฮะทางร้านเขาจะใส่ถังให้เลยนะครับ
โอนแล้วนะคะ
จ้าขอบคุณมากครับ
ตอนนี้ ยำเมกายี่สิบบาทเลย
น้ำยำนี่เป็นสูตรทางร้านเราไหมครับ
ใช่ครับเป็นสูตรของทางร้านเลยจ้ะ
ครับผม นี่นะฮะ
อันนี้ของคุณวาจ้ะ
หนึ่งร้อยบาทนะ
สแกนคนละครึ่งนะครับ
อ่าน้ำยำนะทุกคนนะครับ ยี่ห้ออะไรเอ่ย นัวร์กะด้อเนาะครับผมยำแซ่บนะครับผม
นัวร์กะด้อครับผม ครับ
ตัวนี้คือสั่งได้ไหมครับ
ครับผมสั่งได้ครับขวดละสามสิบห้าบาท
ครับผม ครับผมเบอร์โทรตาม
ครับผมตามนี้เลย
นี้เลยนะฮะศูนย์เก้าสองแปดห้าสาม หกห้าสี่หนึ่งนะฮะ นี่นะวัตถุดิบนะคือ สดใหม่เลยนะครับ แม่ค้าก็จะเอาไปลวกกันอยู่ด้านหลังเนาะ ครับผมสวัสดีแม่ค้าชื่ออะไรนะครับ
ชื่อขิมค่ะ
อะไรนะครับ
ขิม
ขิมนะครับ แล้วก็พี่อะไรนะฮะพี่นิวนะครับผม
นิวครับ
ขายที่นี่มานานแล้วยังครับพี่
ได้สองเดือนจ้ะ
สองเดือนแล้วนะฮะโอ้โห
ครับผม
ครับผม แต่ลูกค้าเยอะมากเลยนะครับ นะผมให้ดูบรรยากาศนะฮะ
ลูกค้าสั่งไว้หรือยังครับ ยังลูกค้าออเดอร์ด้านหน้า
นะครับผมร้าน สวยเลยนะครับทุกคนนะครับเนี่ยฮะ นัวร์กะด้อสาขาสองนะครับ ยำตำทุกเมนูยี่สิบบาทนะครับ ตอนนี้มีกี่สาขาครับพี่
อ่ามีสองครับ
มีสองสาขานะอีกสาขาหนึ่งที่ไหนครับพี่
อยู่ที่หน้าร้านวันสองเลยจ้ะ
อ๋อครับครับ ส่วนร้านนี้ก็จะอยู่ที่สตาร์ไนท์บาซ่านะฮะอยู่ที่ซอยห้านะ
ซอยห้าครับ
ครับผม นี่นะลูกค้ามาถึงออเดอร์ที่หน้าร้านได้เลยนะครับ อันนี้เป็นน้ำยำปลาร้านะฮะ กะละมังนี้กี่อย่างครับพี่เนี่ย
อันนี้ห้าอย่างเหมือนกันครับ
ห้าอย่างเลยนะครับ
จะรวมวุ้นเส้นด้วยหอยแครงแล้วก็หอยนางรม
อือหือ
ครับผม
หอยนางรมนี่ตัวอ้วนๆเลยนะ
ครับผม ก็จะรวมกันเลย
รวมไปเลยนะครับ
ครับผม
น้ำยำปลาร้านะฮะ
ใช่จ้ะ
ใส่ถังให้แบบนี้ถือว่าไอเดียดีมากเลยนะครับ
ครับ
<laughs> ไปได้สูตรมาจากไหนครับเนี่ย
อันนี้คิดเองครับ
คิดเองเลยนะโอ้โหครับผม
ครับผม
มีตำด้วยไหมครับ
อ่าตำไม่มีจ้า
ตำไม่มีเนาะแต่ว่าชื่อร้านยำตำนะ
<laughs> แต่ก่อนมีครับ
ก็คือตำมันคือตำอร่อย
เดี๋ยวนี้ไม่ทันนะ
ครับผมตำความอร่อยแล้วกันเนาะ
ครับผม
คือยำนี่แหละครับ นี่นะหอยนางรม เพิ่งเอาขึ้นมาเมื่อกี้เลยนะครับนี่นะ ชุดนี้ไม่ปลาร้านะฮะเป็นน้ำยำซีฟู้ดนะครับ กี่อย่างครับพี่
อันนี้ห้าอย่างเหมือนกันครับ
ห้าอย่างเหมือนกันนะฮะ
มีเล็บมือนางปลาหมึก ก็มาม่าครับ หอยนางรม
ห้าอย่างนะฮะแบบฉ่ำๆเลยนะครับ
ยำยี่สิบบาทเลยจ้าสแกนให้พี่เขาหน่อยหนูร้อยหนึ่งจ้ะ ทางออเดอร์ด้านหน้าได้เลยนะครับ
ออเดอร์ได้เลยนะจ๊ะ
ใช่จ้า
เป็นบรรยากาศนะฮะทุกคนนะครับที่หน้าร้านนะครับ ลูกค้า
ครับผมเรียบร้อยครับขอบคุณมากครับ
เยอะนะครับ
ยำยี่สิบบาททุกเมนูเลยจ้า อย่างนี้จะสั่งจะสั่งแยกนะครับอย่างละยี่สิบบาท
อ๋อครับผมลูกค้าสั่งมาสี่อย่างนะแยก
ใช่ครับ
อย่างละยี่สิบบาท
ใช่ครับแยกเราก็จะราดน้ำยำให้เลย
ครับผม อ๋อคือน้ำยำนี่คือเราราดใส่ไป
ใช่ครับ
กับ แต่ละอย่างเลยใช่ไหมครับ
แยกเป็นถุงๆครับผม
ครับผม
นี่สี่อย่างแยกเนาะ
ขายทุกวันไหมครับพี่
ทุกวันครับ
ครับผมตั้งแต่กี่โมงครับพี่
อ่าจริงๆแล้วก็ประมาณสี่โมงอะครับตลาดเปิด
สิ ครับผมสี่โมงเย็นนะก็เริ่มขายแล้วนะครับ
ครับผม จนถึงสามทุ่มครับ
ประมาณสามทุ่มเนาะ
ใช่ครับยำยี่สิบบาทเลยครับ
ครับผม
ใส่ปลาร้าไหมครับ ไม่ใส่เนาะ
อันนี้กี่อย่างครับเนี่ย
อันนี้สี่อย่างครับ
อันนี้สี่อย่างนะครับ
ครับผม
นี่ไงลูกค้า
แปดสิบบาทครับ
ถ้าเอาอีกอย่างหนึ่งก็
ครับได้ใส่ถังจ้า
ได้ถัง
ไม่ใส่ปลาร้านะ
แต่ แต่เราไม่ได้บังคับนะพี่เนาะจะกี่อย่างก็ได้นะฮะ
ครับผม ครับ
อันนี้เป็นน้ำยำซีฟู้ดนะฮะทุกคน
ยำไหมครับยี่สิบบาททุกเมนูเลยจ้า ยำยี่สิบบาทเลยครับ ยำไหมครับยี่สิบบาททุกเมนูเลยจ้า ลูกค้าสั่งไว้หรือยังตอนนี้เปลี่ยนมาอยู่นี่แล้วจ้า
มาอยู่ตรงนี้ติดร้านไก่นะพี่
อ๋อโอ้โห เรียบร้อยครับ
ไม่ไหว
เป็นคนละครึ่งเนาะ
ลูกค้าเยอะนะครับร้านนี้นะครับผมขายดีนะฮะทุกคน ยี่สิบบาทนะฮะ มี หลายรายการเลยนะครับเมนูเขานะครับ
เขียนได้เลย จ้า
ปลาร้าเผ็ดๆเหมือนเมื่อวาน
ปลาร้าไปเผ็ดเหมือนเมื่อวานเลยเนาะกุ้งสด
กุ้งสามหอยแครงสอง
จ้ะ
กุ้งสดค่ะเออลืมลืมบอกว่ากุ้งสด
กุ้งสดเนาะ จ้ะ ครับผมเข้าแล้วครับขอบคุณมากครับ
พี่สแกนเลยได้ไหม
ได้จ้าร้อยหนึ่งเนาะ
จ้า
ปลาร้า
ปลาร้า
ทำชำ
ปลาร้าฉ่ำ
โอเคจ้า
ปลาร้าฉ่ำๆ
ลูกค้าติดใจปลาร้า
ลูกค้าติดใจปลาร้ามาบ่อยไหมครับลูกค้า
ๆมาบ่อยค่ะ
มาบ่อยเลยนะครับวันนี้สั่งกี่อย่างครับวันนี้
ได้ได้เป็นถังเลยสองร้อย
อ๋อวันนี้จะเอาถังเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> ถังละหนึ่งร้อยบาทนะฮะ
ค่ะ
ลูกค้าติดใจมาเอาถังนะครับ มาเอาถังด้วยนะ นี่นะครับลูกค้ามาถึงที่ร้านก็มาดู
ครับผมเข้าแล้วครับ
ออเดอร์ทางหน้าร้านนะตรงนี้นะฮะแล้วก็จด
นะใช่จ้ะ
ออเดอร์ได้เลยนะครับ
แซลมอนมีแซลมอนเป็นแบบ
วันนี้มีหอยแมงภู่ไหมพี่
หอยแมงภู่มีจ้ะยังไม่ได้เอาขึ้นมาเลย วันนี้มาช้า <laughs> มาสายจ้ะ ปลาร้าเผ็ดๆเอาน้ำเยอะๆด้วยจ้า หนูไปออเดอร์หนูไปข้างหลังหมดเหรอ
จัดร้านสวยนะครับทุกคนนะครับ ลูกค้านี่คือเน้นเลยใช่ไหมครับพี่
ครับผมใช่ ส่วนมากน้ำปลาร้าจะหมดก่อน
เน้นน้ำปลาร้าเยอะๆ
ใช่ครับ ครับ ของพี่เขียนชื่อหรือยังเอ่ย
เอายังครับ
เขียนชื่อให้หน่อยครับอ่าที่เป็นปลาร้านี่รวมถุงแล้วก็อันนี้ครับอันนี้แยกไปเหรอ ที่มีหนึ่งอันอันนี้มันไม่ปลาร้านะ อ๋อพี่เอาเหมือนเอาไม่ปลาร้าหนึ่งเหรอ
ครับไม่เป็นไรหนึ่งครับ
ครับผมได้ครับเดี๋ยวผมแยกไปให้เนาะส่วนอันปลาร้ารวมกันไปเนาะ
ใช่ครับ แซลมอน
ครับผม
ไหนมียำแซลมอนด้วยเหรอ
รวมหนึ่ง
จ้า
ไม่ไม่เดี๋ยว
ครับ เดี๋ยวเดินกลับมานะครับ
อืม
หนึ่งแบบนี้ไม่ปลาร้าหนึ่งจะเอายำอะไร
ยำแซลมอน
ไหนยำแซลมอนมันไม่มี
อันนี้ก็พี่ก็กำลังจะทำเป็นชุดละยี่สิบบาทนะพี่เนาะลูกค้าสั่งแยกนะครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
พอละไป
สองเลยเหรอ
แซลมอนของเราก็จะมีนะ
อ๋อมีแซลมอนด้วยนะทุกคนนะครับอันนี้เป็นแซลมอนนะ
ใช่ครับ ครับ
นี่นะฮะ บวกกับน้ำปลาร้าฉ่ำๆโอ้โห แซ่บนะครับ แซ่บนัวเป็นชื่อร้านเลยนะ
จะเอาอะไรเอาอย่างนี้
นัวร์กะด้อนะครับน้ำยำนะฮะสูตร
ยำไข่เยี่ยวม้า
ปลาร้าแล้วก็
เขียนเขียนด้านล่างให้ผมนะครับ
สูตร
พอดีมันยังไม่มีเมนู
น้ำยำซีฟู้ดนะลูกค้า
เขียนว่ายำไข่เยี่ยวม้า
ใครที่สนใจก็สามารถซื้อกลับบ้านได้ด้วยนะครับหรือว่าโทรมาสั่งได้นะครับ
แซลมอนกับเยี่ยวม้าได้ไหม
ได้ครับผม
แล้วก็ใส่ติ๊กแซลมอนแล้วก็เขียน
แซลมอนก็ติ๊กด้านบนเลยครับ
ลูกค้าที่เคยมาสั่งที่ร้านนี้สูงสุดคือกี่อย่างครับพี่
อยากได้แซลมอนอย่างเดียว
สูงสุดมี อ่า
ก็เขียนแซลมอนหนึ่งตรงนี้
ก็คือเอาทั้งหมดอะครับ
เอาทั้งหมดเลยนะฮะ <laughs> รวมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเอาทั้งหมด
โอ้โห แล้วใส่ถังให้ยังไงครับพี่ต้องแยกถังไหม
ต้องแยกสองถัง
ต้องแยกสองถังเลยนะครับอ๋อ
ครับ
มีกี่อย่างเดี๋ยวผมดูนะครับหนึ่งสองสาม
เขียนชื่อว่าอะไร
เอ็ม ตัว เอ็ม ตัว เอ็ม
มีประมาณสิบ สิบห้ารายการเลยนะสิบสี่ สิบห้ารายการเลยนะทุกคนนะครับ
เอาไว้ที่ไหนอ่ะ ได้ปลาร้า
อ๋อ
เข้าใจใช่ไหมหนูเขียนหนู
ก็คืออันนี้แยกไปเนาะแซลมอนบวกไข่เยี่ยวม้าหนึ่งแล้วก็แซลมอน ไม่ปลาร้าหนึ่ง
โอเค
แล้วก็กุ้งสดหนึ่งนะครับไม่ปลาร้าจ้าเดี๋ยวลูกค้ารอสักครู่เขียนชื่อให้ผมยัง
เขียนแล้วเอ็มข้างบน
อ๋อจ้า มือตัวเองเก็บไว้ เหลือไหนต่อ ด้านล่างนะ
นะฮะ
อันนี้ก็จะเป็นห้าอย่างเหมือนกัน
มีห้าอย่างเลยนะครับ
ครับ
มีกุ้งนะ
กุ้งสามนะครับ
กุ้งสาม
ก็หอยแครงสอง
หอยแครงสองนะครับโอ้โห อันนี้ลูกค้าสั่งเป็นน้ำยำอะไรครับพี่
ครับน้ำยำปลาร้าครับ
น้ำยำปลาร้าอีกแล้วนะฮะ
ลูกค้าประจ
<laughs> ลูกค้าประจำนะครับ
ำใช่ครับ
โอ้เด็ดแสดงว่าน้ำปลาร้านี่เด็ดจริงนะฮะ
ใช่ครับ
น้ำยำเด็ดจริงนะครับ น้ำยำ
ยำยี่สิบบาทเลยจ้า
ปลาร้านะครับ
ทำพอยังครับ ยังไม่พอ
เปิดมาได้สองเดือนนะปังมากนะทุกคนนะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับ ใครอยากจะมา ตำมายำนะหนึ่งร้อยบาทนะครับนี่นะฮะ ร้าน ยำยี่สิบบาทนะครับ ตลาดไนท์สตาร์บาซ่านะฮะซอยซอยห้านะพี่นะตรงนี้เนาะ
ซอยห้าจ้า
ครับผม
ครับจ้า สามอย่างรวมกันนะครับ ครับผม
เดี๋ยวลูกค้ายกโชว์หน่อยครับ โอเคขอบคุณครับผม โอเคพี่นิวขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้นะครับผม
ครับผมได้ครับ
ครับผม พ่อค้าก็กำลังยุ่งอยู่อยู่เลยนะครับทุกคนนะครับคลิปนี้ตลอดถ่ายคลิปก็ขอบคุณที่ติดตามคลิปเราจนจบนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม